ตรงนี้นะครับคือ เป็นก๊อปไอออนนะครับ เรื่องของความสว่าง ถ้าเป็นตอนกลางวันก็ สวัสดีครับวันนี้ เราก็มาอยู่ที่ บ้านคุณครูนะครับ หลังจากที่ ได้ขับรถไปเอา เจ้าไอออนมาแล้วนะครับ เป็นไอออนอะไรนะ
ก๊อปไอออน
<laughs> ไอออนไชน่า แดงน้ำเงินนะครับ เขาบอกให้สติ๊กเกอร์ได้ปะ
ว่าได้ไหนมาวะ
นี่นะครับเป็น ไอออนนะครับ เป็นข้างละดวง แต่ว่าตัวนี้ น่าจะเป็น พวกที่ว่าเทียบแบบ เทียบเกรด A นะครับแบบ คุณภาพได้มาเท่าไหร่นะ
1,700
ได้มาคู่ละ 1,700 นะครับ ก็จะรวมขามาด้วยนะครับขาด้านหลัง แต่ว่าไม่ได้มีสติกเกอร์มาเหมือน ไอออนแท้นะครับ ซึ่งถ้าเราดู มุมนี้นะครับก็จะคล้ายแท้เลยนะครับอย่างแท้ก็จะ เป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือดวงแท้นะครับ สังเกตจะมีสติกเกอร์อยู่ด้านในนะครับ นี่คือดวงแท้นะครับแต่ว่าเป็น split นะครับก็คือแดงน้ำเงินนะครับอยู่ในตัวเดียว นะครับส่วน ตรงนี้นะครับคือ เป็นก๊อปไอออนนะครับ นี่นะครับก็น่าจะต่างกันตรงประมาณตรงเลนนะครับเพราะว่าเลนของ ก๊อปไอออนนี่จะ เขาเรียกว่าอะไรจะแบบมัวกว่านะครับถ้าเราดูไกลๆแบบนี้นะครับ อันนี้คือเลนของ ก๊อปไอออนนะครับส่วน นี่คือเลนของ ไอออนแท้นะครับ เรื่องของความสว่าง ถ้าเป็นตอนกลางวันก็ พอกันนะครับต่างกันไม่มาก ส่วนกลางคืนก็ ต่างกันอยู่ประมาณนิดนึงนะครับ ก็หลักๆน่าจะเป็นเรื่องของความทนทานนะครับที่ต่างกันก็คือ น่าจะวัสดุอะไรก็ต่างกันนะครับ ของแท้จะเป็นคล้ายๆกับ เป็นเหล็กนะครับแต่อันนี้ก็ ได้เป็นเหล็กที่บางกว่านะครับแล้วก็ส่วนสายไฟก็ มี4เส้นนะครับ นี่นะครับจะเป็น แดงนะครับเป็นเส้นขาวแต่ว่าขีดแดงนะครับก็ ขั้วบวกนะครับขั้วแดงแล้วก็เส้นดำก็เป็นลบนะครับ ตัวนี้ก็เป็น step นะครับสาย step แล้วก็ สายกาวนะครับ ส่วนคันนี้ก็ยังไม่ได้เก็บสายไฟเลยนะครับก็เพิ่งต่อ นะครับ ส่วนคันนี้นะครับจะควบคุมผ่านรีโมท ของ AS 920 นะครับที่ เรารีวิวไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับผม ก็จะควบคุมผ่านรีโมท เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดไฟดูนะครับบีใช่ปะ ส่วนตัวนี้ก็น่าจะยังไม่ได้ลิงก์สเต็ปนะครับ อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะ มาลองเทียบกับ ไอออน เมกานะครับสปิด อันนี้เป็น ไอออนของแท้นะครับสปิด ที่ได้มาเมื่อคลิปนั้นนะครับ โอ้ยมือบนิ่งวะ ครับนั่นก็เป็น แสง พอข่าวนะครับของ เทียบกับแท้นะครับ ตัวเทียบกับตัวแท้นะครับผม ซึ่ง ขนาดนะครับ ขนาดก็ เท่ากันนะครับพอกันเลย เพราะว่า ขาตัวนี้นะครับที่ยึดอยู่ก็จะเป็นขาของ ก๊อปอนุนนะครับ ได้มายึดตัวแท้นะครับยึดด้วยกันได้นะครับพอดีเป๊ะ ก็จบไปนะครับสำหรับการรีวิวเป็นก๊อปไอออนนะครับผมก็เป็น สำหรับแบบ ที่ต้องการทรงแบบเหมือนไอออนนะครับแต่ว่าก็ ส่วนแสงนะครับก็อย่างที่เห็นไปเลยนะครับตอนกลางวันนะครับผมก็จะต่างกันประมาณกลางๆนะครับผมไม่ต่างกันมากแล้วก็ไม่ เกินกันเท่าไหร่นะครับผมส่วนเรื่องของกลางแดดนะครับผมก็น่าจะต่างกันพอสมควรนะครับ โอเคนะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า ไอออนแท้ในคลิปนะครับผมเป็นแค่หนึ่งข้างนะครับก็คือเป็นสปิดนะครับแดงน้ำเงินในข้างเดียวนะครับผมอาจจะเสียเปรียบนะครับของเกรด A นะครับผมเพราะว่าเกรด A นั้นนะครับเป็นข้างละดวงนะครับผมก็คือ2ข้างนะครับแดงน้ำเงินเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย